พ่อและแม่มีคุณกับลูกมาก สู้ลำบากหาเลี้ยงจนโตใหญ่ ยอมอดอยากเพื่อลูกอยู่ร่ำไป ถ้าลูกได้ตอบแทนก่อมงคล มงคลที่11มาตาปิตุอุปฐานัง การบำรุงมารดาบิดา ทุกคนผู้เกิดมาในโลกย่อมต้องมีมารดาบิดา เมื่อกล่าวเพียงเท่านี้ ดูไม่เป็นของประหลาดอันใด เพราะเป็นธรรมดาของโลก แต่เมื่อยังให้ซึ้งลงไปแล้วจะเห็นว่า ท่านไม่เป็นเพียงมารดาบิดา ยังทรงไว้ซึ่งคุณูปการ อันอเนกอนันต์ เหตุนั้นจึงจัดเป็นบุพการีอันสำคัญยิ่ง ตั้งอยู่ในฐานเป็นพรหมเป็นบุรพาจารย์ และเป็นอาหุเนยะของบุตร เทพยดาผู้พิเศษหมู่หนึ่งมีนามว่าพรหม ซึ่งพวกพราหมณ์ถือว่าเป็นผู้ให้กำเนิดแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย และได้คอยอภิบาลรักษาประชาชาวโลกทั่ว เมธนีดล ด้วยทรงพรหมวิหารไว้อยู่เป็นนิจการ ประดุจทรงไว้ซึ่งจตุรพักษ์ ซึ่งสามารถจะเหลือบแลดูสรรพสัตว์ทั้งสี่ทิศฉันใด มารดาบิดาก็เป็นผู้ให้กำเนิดและทรงพรหมวิหารไว้ในบุตรธิดาประดุจพรหมฉันนั้น ต่อจากนั้นท่านยังประสิทธิ์ประสาทความรู้ความสามารถ ก่อนที่อาจารย์อื่นจะได้ประสาทความรู้ความสามารถให้ เหตุนั้นจึงตั้งอยู่ในฐานบูรพาจารย์ เพราะคุณูปการอันเป็นประธานทั้งสองนี้ จึงตั้งอยู่ในที่เป็นอาหุเนยะของบุตร ที่บุตรจะพึงนำมา สักการบูชามารดาบิดา ด้วยเหตุที่เป็นผู้มีคุณูปการดังกล่าว มีคำกล่าวพรรณนาถึงพระคุณมากมายอาทิ คุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ้างสิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์อาจสู้สาคร บุตรผู้เป็นกตัญญูกตเวทีรู้จักหน้าที่แห่งตนโดยชอบแล้ว ย่อมสนองคุณท่านจนสุดความสามารถ รู้สึกประหนึ่งว่าตนเป็นหนี้บุญคุณท่านอยู่เป็นนิจ จึงพึงทำกิจที่พึงกระทำเพื่อตอบแทนสนองคุณท่าน เมื่อถึงคราวที่ตนสามารถรับหน้าที่เลี้ยงดูท่าน พึงเลี้ยงดูตอบแทนท่านทั้งกายและใจ ช่วยทำกิจของท่านให้แล้วเสร็จไป ปฏิบัติตนให้สมแก่ที่จะดำรงวงศกุล เอาใจใส่รักษาทรัพย์สมบัติอันท่านมอบให้ ไม่ให้เสื่อมไปโดยใช่เหตุ ถ้าสามารถยิ่งกว่านั้น ก็พึงชักนำท่านให้ตั้งอยู่ในความดี ในที่สุดเมื่อท่านล่วงลับไป ก็พึงทำบุญอุทิศให้ตามประเพณีนิยม ในพระพุทธศาสนา บุคคลผู้ตั้งอยู่ในฐานะเป็นหนี้บุญคุณท่าน เมื่อถึงคราวที่ควรจะทำ แม้ว่าตั้งใจอยู่ แต่ไม่สามารถด้วยประการใดๆก็ตาม จัดว่าเป็นบุคคลผู้อาภัพ ไม่ทำความเบิกบานใจให้แก่ท่านผู้เป็นเจ้าพระคุณแห่งตน ต่อให้ทำแล้วตามหน้าที่ดังกล่าวแล้ว จึงจะชื่อว่าเป็นคนดี เป็นคนไม่อาภัพ ได้รับความสุขจิตว่ากิจอันควรทำนั้นได้ทำแล้ว พาให้ปลอดโปร่งใจ การบำรุงมารดาบิดา ย่อมเป็นปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อความเจริญสุขสิริสวัสดิ์ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า การบำรุงมารดาบิดาเป็นมงคลอันอุดมอีกประการหนึ่ง ผู้ใดเลี้ยงมารดาบิดาโดยธรรม บัณฑิตย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้ เมื่อเขาละไปแล้ว เขาย่อมบันเทิงในสวรรค์ บุตรธิดาเมื่อเกิดพ่อแม่เลี้ยง เฝ้ากล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูปูพื้นฐาน มีหรือจนหาเลี้ยงควรแก่การ เป็นผลงานนับเข้าในมงคล มงคลที่12 ปัตตะสังคโห การสงเคราะห์บุตร บุคคลเมื่อปรารถนาถึงตนที่ตั้งอยู่ในฐานะเป็นผู้น้อย ก็มีหน้าที่ในทางกตัญญูกตเวที แต่ฐานะแห่งบุคคลย่อมเลื่อนขั้นขึ้นไปโดยลำดับ เมื่อตนตั้งอยู่ในฐานะเป็นผู้ใหญ่ก็มีกิจที่ตนจะพึงกระทำ ในทางสงเคราะห์บุตร อันเป็นพัสดุที่ตั้งสำคัญของหมู่มนุษย์ ซึ่งมีฐานะเป็นผู้ดำรงวงศกุล บุตรผู้ไร้ความสามารถ จนไม่สมจะเป็นทายาทแห่งสกุล มักมีมูลมาแต่ความบกพร่องของมารดาบิดา บุตรที่มารดาบิดาตามใจพนอมากมาแต่เล็ก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนสิงคลมานพ ทรงแสดงฐานะที่มารดาบิดาจะพึงสงเคราะห์บุตรโดยสถานะห้าคือ ห้ามเสียจากความชั่วให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ศึกษาศิลปวิทยาหาคู่ครองที่สมควรให้ มอบทรัพย์ให้ในสมัย ฐานะสองประการข้างต้น ย่อมเป็นกิจอันมารดาบิดาจะพึงทำตั้งแต่อ้อนแต่ออก เพราะเนื่องด้วยการอบรมอุปนิสัย ความรู้ในโลกยิ่งเจริญขึ้นเพียงใด ก็ยิ่งละเอียดละออยิ่งขึ้นตามกัน ทั้งเป็นฐานะอันสำคัญที่จะนำให้ผลเกิดไพบูลย์ซึ่งเป็นมูลแห่งความสงเคราะห์เป็นลำดับไป มารดาบิดาผู้สงเคราะห์บุตรจนได้แลเห็นผลแห่งความสงเคราะห์ ย่อมเบิกบานใจ หมดความห่วงใยที่จะต้องวิตกถึงในเบื้องหน้า ดังโครงที่กล่าวไว้ว่า บุตรดีเป็นที่ปลื้มเปรมกมล แห่งชนกชเนตนค่ำเช้า บุตรชั่วบ่อโดยกลกิจสั่งสอนแฮ ให้ท่านทั้งสองเศร้าเสื่อมสิ้นยินดี ผิดกับผู้ไม่นำพาแล้วเสียใจภายหลัง ซึ่งรู้สึกว่าไม่พอที่จะเป็นการสงเคราะห์บุตรนี้ ท่านกล่าวเอาไว้ว่าไม่เฉพาะบุตรที่เกิดแต่อุระ แม้ผู้อื่นที่ตั้งอยู่ในฐานะแห่งบุตรเช่นบุตรบุญธรรม หรือผู้ที่อยู่ในปกครองใต้อาณา ก็พึงสงเคราะห์เช่นเดียวกัน โดยรู้จักผ่อนผันให้สมควร แต่ไม่ใช่ข้อที่เจาะจง การสงเคราะห์บุตรโดยตรงนั้น จัดว่าเป็นที่ตั้งแห่งมงคลสิริสวัสดิ์ การสงเคราะห์ผู้อื่นที่นับเนื่องฐานะแห่งบุตร ก็จัดได้ว่าเป็นมงคลความเจริญประดุจกันอีกประการหนึ่งเช่นกัน บัณฑิตทั้งหลายย่อมปรารถนาบุตรที่เป็นอภิชาติหรืออนุชาติ ย่อมไม่ปรารถนาอวชาติบุตร ซึ่งเป็นผู้ทำลายตระกูล เป็นสามีภรรยาควรสงเคราะห์ พูดจาเพราะต่อกันใช้เหตุผล เมื่อมีงานช่วยทำไม่อับจน จะส่งผลทางดีมีมงคล มงคลที่13 ทารสสังคโห การสงเคราะห์ภรรยา ภรรยาหมายถึงหญิงที่เป็นคู่ครองของชาย พระพุทธองค์ท่านทรงแสดงประเภทของภรรยาเอาไว้เป็น7ประเภท ในคัมภีร์สัตตกนิบาตอังคุตตรนิกายดังนี้ ภรรยาเหมือนเพชฌฆาต ภรรยาเหมือนโจร ภรรยาเหมือนนาย ภรรยาเหมือนแม่ ภรรยาเหมือนพี่สาว ภรรยาเหมือนเพื่อนรัก ภรรยาเหมือนคนใช้ คำว่าสงเคราะห์แปลว่าการยึดเหนี่ยวคือการยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน การที่สามีสงเคราะห์ภรรยา และเป็นการยึดเหนี่ยวน้ำใจภรรยานั่นเอง คนเราจะรักเคารพนับถือกันนั้นจะต้องอยู่ที่การช่วยเหลือเกื้อกูลอุดหนุนกัน เพราะการช่วยเหลือเกื้อกูลอุดหนุนกันนั้นเป็นเกลียวยึดเหนี่ยวผูกพันน้ำใจกันไว้ ให้เกิดความรัก ความเคารพนับถือ พระพุทธองค์ท่านทรงแสดงวิธีการสงเคราะห์ภรรยาเอาไว้5สถานคือ ยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยา คือรับรองว่าหญิงคนนั้นเป็นภรรยาของตนจริง เปิดเผยชมเชยภรรยาให้ปรากฏแก่วงญาติและมิตรสหายว่าเป็นภรรยาของตน ไม่ดูหมิ่นถิ่นแคลนภรรยา ไม่แสดงกิริยาหรือพูดจาที่เป็นการดูถูกดูหมิ่นภรรยา แม้ภรรยาจะมีสกุลต่ำต้อยกว่าตน ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ภรรยาต้องเจ็บช้ำระกำใจ นี่ได้ชื่อว่าไม่ดูหมิ่นถิ่นแคลนภรรยา ไม่ประพฤตินอกใจภรรยา สามีพึงยินดีอยู่แต่ในภรรยาของตน ไม่คิดนอกใจไปมีชู้หลายเมีย จะทำให้เกิดความ ขมขื่นใจแก่ภรรยาของตน อันเป็นชนวนแห่งความร้าวฉานแตกความสามัคคี และเป็นเหตุก่อให้เกิดความไม่สงบสุขขึ้นภายในครอบครัว มอบความเป็นใหญ่ให้ภรรยา มอบหน้าที่การงานในบ้านให้ภรรยาควบคุม ตลอดถึงการปกครองดูแลผู้คนและดูแลทรัพย์สิน ชื่อว่ามอบความเป็นใหญ่ให้ภรรยา ให้เครื่องแต่งตัวแก่ภรรยา สามีผู้ฉลาดในชั้นเชิง บำรุงน้ำใจภรรยา พึงให้เครื่องแต่งตัวพอเหมาะพอดีกับกาลเทศะ เพื่อให้เทียมหน้าเทียมตาเพื่อนบ้าน เพื่อเสริมความสุขใจให้ภรรยาตามสมควร เมื่อภรรยาได้รับสงเคราะห์จากสามีแล้ว ต้องตั้งใจที่จะตอบแทนคุณความดีโดยการสงเคราะห์สามี อันมีอยู่ด้วยกัน5สถาน คือจัดการงานดี สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ไม่ประพฤตินอกใจสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ และขยันไม่เกียจคร้านในกิจการทั้งปวง เมื่อสามีภรรยาต่างได้สงเคราะห์กันตามหน้าที่ให้บริบูรณ์ ย่อมจะสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ ด้วยยศด้วยเกียรติ และด้วยความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งความรักกันไม่จืดจาง เหตุนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าการสงเคราะห์ภรรยาจัดเป็นมงคลความเจริญประการหนึ่ง ผู้ไม่สันโดษด้วยภรรยาของตน ย่อมซุกซนในหญิงแพทยา และประทุษร้ายในภรรยาของคนอื่น ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่าเป็นเหตุแห่งความเสื่อม ผู้ทนทานความหนาวและเผาร้อน ไม่ย่อหย่อนกว่าหญ้าพฤกษาเขียว มุ่งทำกิจคิดสู้อยู่อย่างเดียว เขานั่นเทียวเสวยสุขอยู่ทุกยาม มงคลที่14อนากุลาจะกัมมันตา การงานไม่คั่งค้าง งานหมายถึงสิ่งหรือเรื่องที่ทำ อุบายเครื่องเลี้ยงชีวิต คำว่าคั่งค้างมาจากคำว่าอากูล หมายถึงงานที่ผู้ทำควรทำให้แล้วในวันเดียวแต่ไม่แล้ว งานที่ผู้ทำนั้นเกียจคร้านทอดทิ้งไว้ และปล่อยให้งานค้างมาประดังกับงานใหม่จนทำไม่ไหว ต้องตกค้างไปในวันอื่นอีก กิจที่ควรทำหรือที่ต้องทำทุกอย่างนั้น รวมเรียกว่าการงานทั้งสิ้น การงานแต่ละอย่างซึ่งคนแต่ละคนทำให้คั่งค้าง จนเกิดการงานวุ่นวาย งานสับสน และเป็นงานยุ่งเหยิงขึ้น เป็นงานอัปมงคล แม้คนทำก็เป็นอัปมงคล ส่วนการงานซึ่งคนแต่ละคนทำให้ไม่คั่งค้าง มีความสงบเรียบร้อยในการงาน เป็นระเบียบราบรื่น นี่คืองานเป็นมงคล แม้คนทำก็เป็นมงคล เหตุนั้นงานที่เป็นมงคลหรืออัปมงคลก็อยู่ที่คนทำเหมือนกัน บุคคลผู้ทำหน้าที่บำรุงบิดามารดา ด้วยน้ำใจอันกตัญญูกตเวที หรือสงเคราะห์บุตรและภรรยาได้สะดวกไม่ติดขัด ก็เพราะมีการงานที่ทำเป็นส่วนอาชีพไม่คั่งค้าง มีทรัพย์เป็นกำลังที่ตั้งแห่งพื้นเพของตน อันบุคคลผู้ตั้งตนอยู่ในโลกย่อมมีอาชีพเป็นการประจำ จะประณีตหรือต่ำทรามก็แล้วแต่ภูมิฐานและความประกอบ ของบุคคล บุคคลผู้รู้จักประกอบแม้พื้นเพเดิมจะด้อยมา ก็สามารถจะตั้งตนขึ้นได้ ฝ่ายผู้ไม่รู้จักประกอบ แม้แต่เดิมจะมีหลักฐานก็ไม่อาจบริหารไว้ได้ พาให้ต่ำต้อยลง ความที่ไม่รู้จักประกอบนั่นแหละเรียกว่าความคั่งค้าง เสื่อมเสียแห่งการงาน หลักการทำงานไม่คั่งค้างมีอยู่4ประการ เรียกว่าอิทธิบาทสี่ได้แก่ฉันทะ ความพอใจในการงาน วิริยะ ความภาคเพียรทำงาน จิตตะ มีใจฝักใฝ่ในการงาน วิมังสา พิจารณาเหตุผลในการทำงาน การงานที่จะพ้นจากความไม่คั่งค้างนั้น ก็เพราะบุคคลผู้ประกอบเป็นผู้รู้จักการ เหมาะเจาะแก่กำลังทรัพย์ ทำงานไม่เกียจคร้าน ขยันขันแข็ง และไม่ประกอบในทางอันเป็นโทษ ซึ่งเรียกว่ามิจฉาอาชีวะ บุคคลผู้รู้จักการ เมื่อถึงคราวที่จะประกอบก็ประกอบไม่เร็ว หรือว่าช้าไป และทำให้เหมาะแก่กำลังทรัพย์ ทั้งมีความขยันและไม่ประกอบในทางผิดอันเป็นทุจริต ผลที่ได้ก็จะบริบูรณ์ไม่บกพร่อง ทั้งไม่เดือดร้อนใจ การงานที่เสื่อมเสียท่านมักติไว้ในทางที่เกียจคร้าน เป็นเบื้องหน้า เพราะเมื่อเกียจคร้านแล้ว ก็ไม่มีทางจะนำมาซึ่งโภคทรัพย์ด้วยประการใดๆ เหตุนั้นพระพุทธภาษิตจึงตรัสไว้ว่า ประโยชน์ที่ประสงค์ทั้งหลาย ย่อมเป็นไปล่วงหมู่มานพผู้สละการงานเสียแล้ว ด้วยอ้างว่าหนาวนัก ร้อนนัก เวลาเย็นนักแล้ว ดังนี้เป็นต้น ด้วยเหตุที่การงานไม่คั่งค้าง เป็นมูลที่ตั้งอันสำคัญแห่งความเจริญด้วยทรัพย์สมบัติ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เป็นมงคลอันอุดมที่สำคัญอีกประการหนึ่ง จงทำงานให้สมกับอาหารที่บริโภค จงเก็บรวบรวมทรัพย์สิน เหมือนผึ้งเที่ยวรวมน้ำหวานสร้างรัง การทำบุญให้ทานการกุศล มีกำมลเฉลี่ยสุขไปทุกที่ ปรารถนาให้คนสวัสดี ความตระหนี่หมดไปเกิดมงคล มงคลที่15ทานันจะ การให้ ทานการให้นั้นได้แก่ ความที่บุคคลมีเจตนาไม่โลภไม่ตระหนี่ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยใหญ่ สามารถที่จะบริจาคพัสดุของตนออกเกื้อกูลแก่ผู้อื่น โดยฐานอนุเคราะห์หรือบูชาคุณ สนับสนุนให้ผู้อื่นได้รับความสุขหรือสะดวกในกิจการ การให้ย่อมเป็นเครื่องสมานไมตรีจิต อีกทั้งนำให้ประสบผลเป็นสันทิฏฐะ ผลที่ตนจะพึงเห็นได้เองในหลายประการ ดังพุทธบัญหารที่ตรัสว่า ผู้ให้ย่อมมีผู้รักใคร่ คนเป็นอันมากย่อมคบเขา เกียรติยศและบริวารยศย่อมเจริญ ผู้ไม่ตระหนี่เป็นผู้ไม่เก้อเขิน องอาจเข้าสู่สมาคม เหตุนั้นจึงจัดว่าเป็นมงคลอันอุดมแก่ผู้บำเพ็ญ หมู่คนที่อยู่รวมกันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันต่างฝ่ายต่างให้ความโอบอุ้มแก่กัน ผู้ใหญ่มีหน้าที่สงเคราะห์ผู้น้อย แม้ผู้น้อยก็มีหน้าที่สมนาคุณผู้ใหญ่ตามกำลังของตน ผู้มั่งคั่งมีหน้าที่รับภาระเกื้อกูลแก่คนขัดสน ถึงคนขัดสนเล่าเมื่อได้รับเกื้อกูลแล้ว ก็ต้องคิดตอบแทนตามโอกาส แต่ละคนต้องมีทานไว้เป็นเชือกต่อที่ขาดให้ติดกันมีทานไว้เป็นยาสมานรอยร้าวให้สนิท มีทานไว้เป็นเครื่องปิดช่องทะลุให้มิดชิด มีทานไว้เป็นบ่วงคล้องน้ำใจแก่กัน ให้ร่วมกันเป็นกลุ่มด้วยสามัคคี ทานการให้จะเกิดมีได้นั้นต้องพร้อมด้วยองค์สาม คือสิ่งของที่สมควรและให้เจตนาคือความตั้งใจที่จะให้ และบุคคลสมควรจะให้ ในองค์สามนี้ถ้าขาดองค์ใดไปเสียแล้ว การให้ก็หาเกิดขึ้นได้ไม่ เมื่อไม่มีสิ่งของที่สมควรให้ แม้จะมีเจตนาที่จะให้ และผู้สมควรจะให้มีอยู่พร้อมแล้ว การให้ก็ไม่สำเร็จกิจ เพราะไม่มีอะไรจะให้ หรือมีสิ่งของที่สมควรให้ และผู้สมควรให้ และมีเจตนาพร้อมแล้ว แต่ขาดผู้สมควรให้คือผู้รับเสียก็ดี การให้ก็ไม่สำเร็จกิจเช่นกัน สำหรับเจตนาของผู้ให้นั้นมีอยู่สามระยะการ คือตั้งใจให้ไว้ก่อนจะให้ ตั้งใจให้ขณะกำลังสละ ครั้นให้แล้วก็อิ่มใจ ทุกขณะที่ระลึกถึง ผู้ให้ทานมีเจตนาดังกล่าวเต็มเปี่ยม ย่อมจะเป็นคนไม่ตระหนี่ ยินดีในการเสียสละ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจาน แต่การให้ซึ่งได้ชื่อว่าทานนั้น ไม่เพราะเพียงแต่การบริจาคพัสดุสิ่งของออกเกื้อกูลเท่านั้น การให้โอวาทเพื่อชักนำเกื้อกูลให้เกิดความรู้ ก้าวขึ้นสู่ปัญญา ยิ่งจัดว่าเป็นการเผื่อแผ่อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งไม่มีอะไรจะเทียมได้ พระพุทธองค์สรรเสริญว่าเป็นยอดแห่งทานทั้งหลาย ผู้มีอัธยาศัยเผื่อแผ่ประโยชน์ นอกจากบริจาคพัสดุอันเป็นส่วนอามิสออกเกื้อกูลแล้ว ถ้าสามารถอยู่ก็ควรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในทางธรรม ชักนำให้เขาได้ประโยชน์ในทางความรู้ หรือปฏิบัติอันเป็นส่วนจัญญา ผู้มีอัธยาศัยเช่นนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีมงคลอยู่แก่ตน ย่อมจะประสบผลล้วนแต่เป็นความเจริญโดยชอบธรรม ทั้งเป็นทางที่จะชักนำความประพฤติทางกาย วาจาใจ ให้เป็นธรรมไปตามกัน พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นมงคลประการหนึ่ง ผู้ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้ผ้านุ่งห่มชื่อว่าให้ผิวพรรณ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสะดวก ผู้ใดที่ให้ที่พำนักอาศัย ผู้นั้นชื่อว่าให้ทั้งหมด